นี่ก็เป็นบรรยากาศโซนควายอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวน้องป๊อปสิพาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นขายกันแบบใดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ว่าไงลูกมาที่ก็บอกว่าใจอยู่
เป็นจังไดเอามาจากโตค่ะ
โอ้มื้อนี้พอมาหลายสามสี่ตัวบ่ได้ขายดอกลูกมื้อนี้
เอาเมียเหรอบ่หัน
บ่เด้
ใส่ใส่ควายพ่อ
แม่น
พุ่นบ่
เออนั่นน้ำเปิดนั่นจับอยู่เนี่ย
โอ้ เอามาสามโตตี
แม่นบ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
มื้อนี้มันคนซื้อยากแล้วลูก
ฝนตกเนาะพ่อเนาะบรรยากาศจืนๆแฉะๆ
บรรยากาศมันบ่ดีพี่น้องก็เลยไอ้นั่นแม่นี่พอเขาห้องอยู่ ที่หนึ่งแม่ลูก
ไปเบิ่งควายพ่อเสงกันนะคะ พี่น้อง
ที่แม่กล้วยมันลูกก็แม่
ตัวนี้พ่อได้สามหมื่นสี่
แม่นจะอยากได้สามหมื่นสี่เดี๋ยวเนี่ย
แม่ม่าน โอ้เขาแม่พ่อ
เออ
พ่อไปเฮ็ดซ่องไหนนี่
เออเขาเขามันเป็นกล้วยเขาหลอก
ไปเฮ็ดเอาติ โอ้
แต่ว่าหน้าตาเออหน้าตามันดีได้สีแข็งก็ดีลูก
<laughs> บ่ได้เฮ็ดเอา โอ้
เออ
ลูกอันควายสาวบ่พ่อท้องสาว
เป็นกล้วยสาวกล้วยสาวกล้วยทองแรกลูก
อืมพี่น้อง ราคาหลายไปเลยกับพอสาม
ราคาพอเกิดตั้งมาพอเดียวสามหมื่นสี่หนึ่งลูก
สามหมื่นสี่
แมน
โอ้ลดให้ได้หลายไปได้นี่
เออพอกติรถให้แน่เรียบร้อยค่าน้ำมันน้ำมันลูก
ลดให้ได้แน่เล็กน้อย นะคะ พี่น้อง
เออเพราะว่าห้องบ่หลายห้องหลายก็บ่ได้ขายนะลูกบ่มีผู้ต่อ
โอ้ ห้องหลายก็บ่ได้ขายเนาะพ่อ
แมน
บรรยากาศมื้อนี้มันบ่เป็นใจปานใด
แม่นี่ล่ะมื้อนี้บ่ได้ขายของแมนฝนตกเออ
นมซีบ่พ่อนี่
นุ่มนุ่มตีลูก
นมซีพี่น้อง
เออตรวจสอบนุ่มเรียบร้อยพอพอเคยถือสามนุ่มพอย่าน
เล็บงาม ย่านบ่สามนมนมสองย่านบ่
แมน ฮะกันสองบ่ย่านหรอกลูก <laughs> เออกันสองพอเสียงสู่ตายอยู่
<laughs> ตอนนี้รับประกันทองนะพ่อ
รับประกันท้องลูก
โอ้ มีใบบ่พ่อนี่
ไออันนี้บ่มีใบเขาเสื่องตัวลูก
โอ้ สมโตไว้
แม่นนี่เว่าครับคำเสือ
อืม
เออแต่กันพอสิตัวเนี่ยพอกะบาลเสื่องบักเก่าจะบักกันเก่าจะเลื่อนพุ่นล่ะ
อ้วนปัดคันสิตัวเนาะพ่อ
แม่นแต่ว่าพอเรียกว่าตัวลูก
โอ้
แม่น
ตัวพี่ได้ซันพ่อ พ่อได้ไลฟ์ปานใดนี่
เออตัวนั้นค่อยผูของเขาไอ้เลขาครับ
อ๋อ ของเลขาได้ไลฟ์ปานใดเนาะค่ะนี่
ที่สองครับ
สี่สิบสองต่อรองได้
เป็นไงลูกได้ได้บัวเลย
ไตซี่ก็ขาย <laughs> พี่น้อง เพิ่นอยากขาย ไตซี่ก็สิขายว่าซั่น
ตัวบอกง่ายแล้วล่ะ
ตัวบักใหญ่อีหลีพ่อพุ่น
ที่สอง
อันนี้บักเถิกค่ะ บักเถิก
เป็นพอพันได้หรอก
เป็นพอพันธุ์ใด
เป็นข้อลัง
แขวคู่ใดพ่อนี่
เดี๋ยวสักมันได้ครูเลย
บ่ทันได้บ่ทันได้แขวอยู่พี่น้อง
เอาก่อนอยู่ล่ะ
โอ้กล้วยหน่อยอยู่กล้วยของพ่อนี่พ่ออันมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะ
นี่
ขอเบอร์หน่อยค่ะพ่อ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้าห้อยหยังค่ะ
ต่อป้อนครับ
พ่อพร
พร้อมซัก
อะล่ะคะพ่อสิงห์
เออ
นะคะ พี่น้องโทรมาต่อรองเอาโหลดส่งฟรีให้ได้ร้อยโล
แม่นได้ได้
นี่ค่ะพี่น้อง
พอเสียงช่องไห้ทั่วประเทศ
พอเสียงส่งให้ทั่วประเทศเลย
แม่น
โอ้
ว่านี่ก็ไปอุตรดิตถ์
เอามันหมันเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
อันนี้แม่ลูกมันบ่ค่ะนี่ลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่เด้อพี่น้อง อยากได้ค่าสินสอดหลายปานใดค่ะคมนี่
เก้าพันห้าก้อนหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าต่อรองได้
ต่อรองได้
ไต่หกได้บ่ <laughs> จังเว้ากันเนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อ ลูกแม่แม่ลูก ลูกจักเดือนค่ะนี่
ลูกมันสิประมาณสามเดือนสี่เดือน
ลูกสี่เดือนแม่สมอีกแล้ว ลูกตอนนี้มีใบเกิดบ่ค่ะนี่
วันนี้มี
มีอยู่ ลูกไผค่ะ
ถึงไฟดอนนี่ตะวันออกลูกกัน
โอ้สมดอนแต่ว่าออกลูกมาเป็น <laughs> ก็เป็นสัตว์ <laughs> แม่ดำเนาะก็สิได้แม่ละเนาะ
เจะเริ่มมีใบมีหลอด
พี่น้อง ตัวนี้ลูกไผก็ค่ะนี่ เป็นโตหรือเป็นอันใบเป็นหลอด
เป็นใบเป็นหลอดกับลูกใบ
จำบ่ได้โอ้แต่
ซื้อมาใหม่มัน
แต่ว่ามีใบมีหลอดคือกันเนาะค่ะลูกตัวนี้ สมเก่าเจริญไปอีกเด้อพี่น้องรับประกันทองบ่ค่ะนี่
วันที่สี่ตุลาเนี่ยครบรอบ
อ๋อถ้าได้ครบรอบบ่ถ้าได้รับประกัน วันที่สี่ตุลาจะสิครบรอบพี่น้องท่านได้ผ่านรอบ นะคะหางบ่ดอกเด้อพี่น้อง สูงเท่าไหร่ค่ะนี่
สามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวก พี่น้องงามอยู่ ลูกตัวที่เราได้ค่ะในท้องนี่
ตัวที่สอง
ตัวที่สองอันนั้นลูกแรกเนาะ สวยงาม เล็บงามรับประกันตำนี้นมซี เบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกแปดสามเจ็ด
หกแปดสามเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดห้อยยังค่ะ
ห้อยประวัติ
ห้อยประวัติ มาตาใสค่ะห้วย
น้ำกันนี่แหละครับ
มานำกันอะไรคะพอเสียงคือกันพี่น้อง
ครับครับ
อันทรงฟรีได้ไกลปานใดค่ะนี่
กันได้ราคา
ราคา <laughs> ส่งให้คือเก่า โอ้พี่น้องค่ะได้ราคาส่งให้คือเก่าว่าสั่นค่ะเอามันหมานเด้อค่ะขอบคุณค่ะ นี่กล้วยพอสิงนะคะ ฝน มาบ่ขาดสายเลยค่ะ ตัวนี้บ่ค่ะ โอ้แม่ลูกตินี่โอ้ลูกซ้ำแม่เหรอพี่น้อง
บ้านลูกไปหกเดือนเจ็ดเดือนหรอก
ลูกนี่มีใบเกิดบ่ค่ะ มี
เขาขายไง
กาใหญ่
ลูกขายไงท้องแก่ไหม
อ๋อท้องแท้
เรื่องท้องแก่ครับ
เปิดไปร้านไปได้ค่ะคมนี่
แปดเจ็ดลูก
แปดสิบเจ็ดต่อรองได้เนาะค่ะ โอ้พี่น้อง จักเดือนค่ะนี่ ลูกเพิ่นนี่
ฮอดขวบ
ฮอดขวบพอดี
แม่กับบ้านไง
แม่สมยังไว้อีกค่ะนั่น
เครื่องบักขาไงไว้กันท้องแก่กัน
อันคือเก่าเนาะท้องแท้คือเก่าถ้าลูกแก่โตแล้วค่ะแม่เพิ่น
ลูกประมาณสามลูก
สามโตโตสามในท้อง โอ้พี่น้อง อันนี้ตัวน่าจะตัวที่สองค่ะนี่ ท้องมันไงเลย สูงเท่าใดค่ะนี่แม่เพิ่น
บ่รู้ร้อยสามหาลูก
บ่หลุดร้อยสามหาแน่นอนนะคะ มีใบมีหลอดครบ พี่น้อง เพิ่นสมมาอีกแล้วเด้อซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ ราคานี่เบาๆ ต่อรองได้ เว้าถูกใจส่งให้ฮอดคอก นะคะ นี่เด้อพี่น้องควายมาแต่หม่องเดียวกัน ควายอาราคาพอสิง
ผมมันโทรพอเสียงกันแล้วบ่เด้อพอพอนกันเลย
นี่ โอ้ สูงยาว นมซีเนาะค่ะ
แม่นแม่นน้ำทีลูกน้ำจ้างแล้วเจ็ดเดือนบ่หลุด
เบิ่งเล็บ
เจ็ดเดือนบ่หลุด
รับประกันท้อง ประมาณเจ็ดเดือนแล้วเนาะพ่อ โอ้ ลมจื่น เสีย
ต้องไปเสียว่าต้องไง
เบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อพี่น้อง
หกสิบไม้
หางบ่ดอกบ่ด่างทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ลูกแม่
แต่ว่าบ่พอ
ลูกก็เป็นสาวหน่อยเหรอ
บ่พ่อหยาปานใดเพิ่นเลี้ยงเพิ่นป่วย
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะพ่อ
แม่น
คันได้หญ้าเนี่ยเนาะ
โอ้ย
สิหนูทางพี่ ยาวเด้อยาวอยู่พี่น้องอ่างใหญ่อยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
แปดเจ็ดเนาะ
เบอร์โทร
พอเสียงกับศูนย์แปดหก
ค่ะ
ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ค่ะพ่อสิงห์เทวดาสนามเนาะอันนี้เบอร์พ่อสิงห์นะคะพี่น้อง
แม่น แม่นครับ
เอาโทรมาต่อรองราคาเอาเบิ้งนะคะ
มึงมันบ่ขายบ่ได้มึงฝนตก
<laughs> มื้อนี้ขายบ่ได้ดอกคือคือสิได้เอา
มึงขายถูกกับแม่ว่าไงหน้าเขาก็ดี
ขึ้นไป โอ้แต่เก่านี่คือสิบ่ได้เมื่อบาทแล้วเนาะพ่อนี่เนาะคือสิได้ขายแล้วล่ะปานนี้ราคาพ่อฟังนะคะ
บ่บ่เหลือ
เอามันหมานค่ะพ่อขอบคุณค่ะพันขาวๆพ่อได้หลายปานใดค่ะเนี่ย
ครับครับ
วันนี้พอพันนี่พอว่าอยากได้สี่สิบสามลูก
สี่สิบสาม
แมน
พี่น้อง ได้แขวไว้พ่อ
ได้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 เกี่ยวคู่แล้วลูก
แขวคู่หนึ่งเนาะสูงเท่าไหร่เนาะพ่อนี่
อันนี้สูงนี่สิประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบสี่สามห้าเนี่ยลูก
ร้อยสามสิบห้าโดยประมาณเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าตอนนี้ที่พอถึงดอกมันหนีบลงแต่ว่าขันมันยืนขึ้นนี่มันสิสูงกว่านี้ลูก
<laughs> มันเปรียบล่องมานะพี่น้อง ตอนนี้น่าจะบ่ถึง โอ้
ว่าเดี๋ยวมาขายเนี่ยคนมากวนพอหลายคนผู้ใดก็มีแต่อยากเอาวัดซึ่ง
โอ้ ก็เสียมาขายคนมากวน
ตัวมันบอกขึ้นเขามานะลูก อืม เมื่อ แขน
<laughs> ปาดดู
เลือกกัน
ของแท้ได้นี่เนาะพ่อเนาะ <laughs>
ของแท้เด้ขันตัวแม่ขึ้นนี่มันขึ้นรถได้ลูก
พอต้องเห็นกล้วยแม่เนาะพ่อ
แม่นเราจะเห็นกล้วยแม่
โอ้รับประกัน อันเคยไปพาไปผสมไปพ่อเนี่ย
อันไปไปเอาได้ลูกผสมในหลายหลายหลายแม่เราเด้
ตีเห็นลูกหลายแล้วบ่พ่อ
แม่นแต่ว่าลูกลูกว่ากันลูกว่าท่านได้เห็นดอกเขาก็เริ่มออกมาผสม
อ๋อเพิ่งเริ่มว่ามันผสมได้ท่านได้เห็นลูกเนาะ
แม่น
แต่ว่าพาไปผสมหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นพาไปผสมหลายหมองแล้ว
ปกติพอพาไปผสมนี่พ่อคิดตัวละเท่าใด
พอคิดตัวละไปพันหาลูก
ตัวละพันห้า
เออพอบ่เอาหลายเดียวตัวละพันหา
โอ้
โอ้โหนี่ลูกกันปล่อยย้ำมาไปเทิงนี่ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าเลยลูกนี่
โอ้เชื่องเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จับได้บายได้
จับได้บายได้
เอาไปผสมนี่ปล่อยได้เลยปล่อยเข้าได้เลย
เออปล่อยได้เลยปล่อยปล่อยปล่อยเทิงได้เลยลูก
โอ้
อืมจับได้ลูก
พี่น้อง
เนี่ยโอ้ยหลี
สูงอยู่เด้อ
พ่อพอเสียงก็เป็นเฮ็ดเป็นพอพันนี่หลี
คนมากวนหลายเลยอยากเอามาปล่อยติพ่อ
เออคนมากวนหลายพอก็เลยเอามาพอบ่ใครมีเวลาไปเซิงนะลูก
โอ้เพิ่นมีหม้องอื่นเนาะทางเขาเงินเยอะเนาะ <laughs>
แม่น เออพอก็เลยไปเรื่อยเวลาไปเซิงพอบ่ใครมีนะลูก
โอ้ คนเดี๋ยวหันมีเวลาไปบ่
เออคนก็มีอยู่ลูก
<laughs>
โอ้ยลูกหลานกับตลาดถามเนาะ
เอา
ถามให้กำลังใจพอเสียงเรื่อยเนาะ
พ่ออันเบอร์โทรเนี่ยค่ะพ่อ
ไอ้ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดพ่อสิงห์เทวดาสนามเนาะค่ะ
เออ ครับ เออ
โอ้ มีทั้งผู้มีทั้งแม่เลยมื้อนี้
โชคโชคกันหมานะลูกเด้อ
นะคะ ผู้ใดมักขาวมักดำเด้อพี่น้อง เอาขอบคุณค่ะพ่อ
ครับโชคโชคกันหมา
บ่กวนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ลูกบ่ค่ะ โอ้คนละตัว อันนี้แม่เดียวเนาะท้องว่างบ่พี่นี่
ทับแล้วเดือนหนึ่งบ่จ้ะ
ค่ะประมาณเดือนหนึ่งบ่รับประกันท้องเนาะค่ะ พาลูกจะโตแล้วค่ะพี่นี่
บ่แม่นสถามอ้ายเพิ่นไป
ประมาณสองเนาะ อันพี่ได้หลายปานใดนี่
สี่สามจ้ะ
สี่สิบสามต่อรองได้เนาะค่ะ ส่งฟรีให้ได้บ่ไกลปานใด
เอาไปส่งฟรีจ้ะ
<laughs> หาได้ราคาก็ส่งเนาะพี่เนาะ โอ้สูงเท่าใดค่ะพี่นี่
แม่นร้อยสามสิบบวก
เนาะร้อยสามสิบบวกได้อยู่เด้เนาะตาแต้มแก้มจ้ำ พี่น้อง ของข้อมีเนาะพี่เนาะ ถุงเท้า เล็บ นมสามบ่พี่เออนมสี่บ่ค่ะนี่ <laughs> นมสี่เด้อพี่น้องเงาหางไงอยู่นะคะ ถ่ายสูง หางยาวอยู่เด้อพี่น้อง หางบ่ดอกบ่ด่างดอกค่ะ ควายงามเพิ่น มาแต่อำเภอสมเด็จ ตัวนี้นี่
มีคนอยากเอาไป
อยากได้หลายปานใดกว่าค่ะนี่ สามหมื่นกลมๆ ต่อรองได้ ต่อรองได้คือเก่าพี่น้องขาดน้ำเลี้ยง โอ้ ถ้าเลี้ยงดีๆนี่สิซ้ำกันผู้เด้เนาะพี่เนาะ ท้องว่างเนาะพี่
เอาบ่ว่างว่าง
อันนั้นก็สมอยู่แต่ว่าบ่ทันได้รับประกันก็ซ้ำท้องว่างแล้วเนาะพี่ <laughs> ขายราคาท้องว่างนะคะ แต่ว่าทับแล้วตัวนี้ทันได้ทับ
ใจโทรมาเบอร์นี้ละ
เดี๋ยวเด้อค่ะ อันนี้ ราคา เบาๆนะคะ ถ่ายน่าจะถึงรถบาท เป็นบาทเป็นแผล สูงซ้ำกันเด้อพี่น้องร้อยสามสิบได้นะคะร้อยสามสิบบวก ได้ นมซีเด้อพี่น้อง แม่นี่นะจะพาลูกมาแล้วประมาณสองถึงสามตัว ผู้ใดมักเด้อพี่น้องก็โทรมาต่อรองราคาเบิ่งเอาได้เนาะพี่เบอร์ใดก็ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามสี่หก
สามสี่หก
แปดสามหนึ่งเจ็ด
แปดสามหนึ่งเจ็ดห้อยหยังค่ะ
ห้อยน็อตจ้ะ
ห้อยนอดกาฬสินธุ์เนาะค่ะ เอาโทรมาบอกกันเบิ่งนะคะเดี๋ยวราคากันก็ส่งให้ได้คือเก่าเนาะค่ะพี่ เอามันๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้บรรยากาศ จืนๆแฉะๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนควายงาม สายพัฒนาเพิ่นเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะเฮ็ดได้หลายปานใดน้อค่ะ หกหมื่นห้าต่อรองได้เนาะค่ะ มีใบเกิดพร้อม ลูกไผก่อค่ะ เพชรอีสานพี่น้อง โอ้ นี่บอกพี่แม่เพิ่น โอ้ เบิง
มีแม่ตัวเองนะแต่แม่เลี้ยงยังไม่มีเลย
แม่พันธุ์นะคะ ควายผู้ พี่น้องผู้ใดกำลังหาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์อยู่นะคะ เบิ่งหน้า งาม อัตลักษณ์ควายไทย ครบ เล็บงาม หน้าเอิกกว้าง ควายจักปีแล้วค่ะนี่ควายอายุเท่าใด
เปิดเท่าไหร่พี่ ฮะ ปีเท่าไหร่ ปีสี่เดือนเนาะ ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือน โอ้พี่น้อง ขนาดปีสี่เดือนยังส่ำนี้อนาคตบ่ต้องห่วงค่ะ
สี่เดือนถึงห้าเดือนระหว่างนี้แหละไม่มันอยู่ในใบไม่เขาไม่แน่ใจ
อ๋อ โดยประมาณ
มันมีหลายใบจำไม่
สูงเท่าใดอ้ายนี่
สูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบแปด
ประมาณนี้แหละครับ
สูงร้อยสามสิบแปดเนาะค่ะ พี่น้อง งามของเพิ่น ยาวดีอยู่
หกสิบพุ่นละ
ให้ตาม
เบิ่งท้ายเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ เหงาหางใหญ่ หางก็บ่ดอกบ่ด่างเด้อ
ไป นี่
งาม
แต่ผู้ถ่ายซื้อไปนี่
ควายยังห่วงแม่อยู่ <laughs> แม่เพิ่นเด้อ้ายได้หลายปานใดค่ะนี่
แม่สิบสามครับ
แม่ได้แสนสามต่อรองได้คือกันเนาะค่ะ ได้น้อยหรือได้หลาย
ได้เยอะถ้า
ได้เยอะ
จริงๆนะถ้าเอาทั้งแม่ทั้งลูกนี่จะลดได้เยอะอยู่นะ
โอ้ ถ้าเอาเทิงคู่นี่แฮ่งลดได้หลายเนาะค่ะ แม่เพิ่นพาลูกจักโตแล้วค่ะนี่
ไอตัวที่สามข้าวท้องไงครับ
ตัวที่สามอยู่ในท้อง สมหยังไว้อีกค่ะนี่
ไอผสมทองเอกเพิ่งผสมเนาะครับเพิ่งผสม
ทองเอก เพิ่งผสมบ่ได้รับประกันท้องเนาะค่ะ
เพิ่งผสมได้สามวัน
อ๋อ เพิ่งผสมได้สามมื้อเองพี่น้อง โอ้ เบิ่งเหงาหางใหญ่ หางยาวอยู่ค่ะ สูงเท่าใดค่ะนี่แม่เพิ่น
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้า
ครับผม
เล็บงาม รับประกันตำหนิเนาะค่ะ นมซี
ถ้าซื้อไม่ต่อส่งทั่วประเทศไทยเลย
โอ้ ถ้าซื้อไม่ต่อส่งทั่วประเทศไทยพี่น้อง <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำของข้อครบเด้อพี่น้อง งาม โอ้ย เล็บแหมอ่อนซ่อนนะคะ
ถ้าต่อก็ต่อได้ทั้งวันเลยต่อได้จนได้ซื้อ
สูงยาว ต่อได้จนได้ซื้อ ผู้ลดกับสิลดจนได้ขาย <laughs> โอ้ สายพัฒนา
ครับอ่าง
ต้องเข้าแล้วนะคะ
แม่บอกได้เลยล่ะใส่
เนาะ
ครับ
อ่างแหมสุดยอดเลยพี่น้อง ตัวไหนอีกค่ะ ตัวนั้นแม่นบ่
ตอนนั้นก็ใช่นั่นของนั่นแหละเจ้าของเขา
ตัวนี้
เจ้าของทั้งหมดนั่นแหละเนี่ย
ตัวนี้นี่เพิ่นอยากได้หลายปานใดคะนี่
แสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
แสนสองหมื่นห้าพัน
แม่ทองเบิ่ม
ท้องเบิ่มรับประกันท้อง
รับประกันทองครับ
มีใบมีหลอดครบโอ้
ใบกันครับ เงาเงาอ่างอ่าง ค่อยค่อยลูกสองครับลูกสองในห้องครับ
พาลูกจักโตแล้ว ลูกสอง ตัวสองในท้องเด้อพี่น้อง สูงเท่าใดอ้ายนี่
สูงร้อยสามสามสิบหกครับ
สูงร้อยสามสิบบวกพะนะพี่น้องป๊าดอ่อนซ้อน
เงาครับเงา
อ่างใหญ่แฮง
ครับเงาเป็นเงา
พู้น
ซึ่งมันทับมาถือบัวนั่นแหละครับถ่ายมันบ่สวยปานใดแต่ว่าใส่เบิ่มเข้าไปก็คือจบครับ
อ
เนี่ยหนังมันื
ม
อ่างหนาได้เลย
หนา หางบ่ดอกเด้อ
รับประกันครับ
ท้ายงามป๊าดม่นหล่องของพี่น้อง
แผ่นหลังครับ
บ่มีหม้องติค่ะ
แผ่นหลัง
เบิ่งแผ่นหลังเพิ่น
น้ำบ่ไหลได้หรอครับ
<laughs> ขึ้นไปนอนได้เนาะอ้าย
ขึ้นไปนอนได้ครับ
<laughs>
หาหกคนกับบ่ไหลลง
โอ้
บ่เจ็บดากเลยเหรอขึ้นขี่ หู้ครับเชื่องรูปเด็ดมัน
เชื่องจับได้บายได้
ครับครับได้ไปได้
พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อ
หน้าอกหน้าอกกว้างเลย
พู้น หูคักสั่งได้
ท้องแก้
เล็บงาม
มันเป็นข้วยสีเหลืองนี่ครับมันสีดอกเหล้า
โอ้ สายพัฒนาห้ามพลาดนะคะ
ห้องบ่เพียงห้องจ่อๆครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ เว้าง่ายขายคล่อง
ต่อรองได้ครับ ครับ
<laughs> อันใส่เบอร์โทรให้แหน่อ้าย
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกสาม
สี่หกสาม
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดครับ
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด ฮ้อยหยังค่ะ
ห้อยบิวครับกุดลังสารคามครับ
ฮ้อยบิว กุดลัง สารคาม
สารคาม ครับผม
โอ้ควายอยู่กับหนีตัวนี้
ครับ
คันซื้อบ่ต่อส่งฟรีได้ทั่วประเทศคันต่อเด้อ้าย
แมนครับ
ได้ราคาก็ส่งให้
ก็ได้ แมนครับได้ราคากัน
ตามเนื้อผ้าเนาะอ้ายเนาะเอามันหมานเด้อค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อเอามาจักโตค่ะมื้อนี้
สองตัว
เอามาสองตัวหมานบ่ บ่ <laughs> ฝนตกมันบ่แม่นรินแล้วพ่อมันเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะ โอ้ย บ่ขาดสายเลยฝนก็ได้หมดมื้อหมดคืนบ่ตกมาตกยามคนสิได้เงินเนาะพ่อเนาะ อันนี้แม่สาวบ่เนาะพ่อนี่ แม่สาว
อายุสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน จะได้สินสอดหลายปานใดค่ะพ่อ หกสิบสอง ต่อรองได้ ได้หลายพร้อม <laughs> นี่เด้อพี่น้อง หน้าตาแต้มแก้มจ้ำ ของคอโอ้งามถุงเท้ามีนะคะ เล็บงาม นมซีบ่พ่อนี่คือนมสอง <laughs> นมซีเนาะพ่อเนาะ โอ้
นมซีนม
บ่มีหม่องตีเงาหางก็ใหญ่เนาะพ่อ สูงเท่าไหร่คะพ่อนี่
ยี่สิบห้านี่ละตัวนี้
ร้อยยี่สิบบวกเนาะ พร้อมสมเนาะพ่อเนาะควายนี่
ยังครับยัง
บ่ทันได้พร้อมเนาะน้อยๆอยู่ เอาเลี้ยงอีกจักหน่อยเนาะโอ้อนาคตเนาะพ่อคือสิใหญ่คัก สิบสี่เดือนยังส่ำนี้พี่น้อง ควายมาแต่ไสพ่อ
สารคามเท่านี้
สารคามนี่เนาะ
คุ้มนี่
อันนั้นก็สาวน้อย
ครับ
อันนั้นจักเดือนนั่นพ่อ
อายุเดียวกันครับ
อายุเดียวกัน พี่น้องคือต่างกันคักแท้บัดนี้เอาเบิ่งเอาเด้ออายุส่ำกันสินสอดส่ำกันบ่
พอครับ
บ่สินสอดตัวนี้อยากได้หลายปานใดคะพ่อ
ได้เจ็ดหาครับ
อยากได้เจ็ดสิบห้าเอาตัวน้อยคือแพงกว่าตัวใหญ่
สายเลือด
สายเลือดเขามีใบเกิดพร้อมบ่พ่อ
นี่ครับ
เออบาดนี้ค่าตัวเปลี่ยนไปนำสายเลือดเด้อพี่น้อง
ลูกดาวเหนือ
ตัวนี้ลูกดาวเหนือ ตัวนั้นจะบ่มีใบเกิด
ครับ
ตัวนี้ลูกดาวเหนือเด้อพี่น้องมีใบเกิดให้นะคะ เล็บงามบ่มีหม่องตีรับประกันตำหนิเนาะพ่อ
ครับผม
นมสีหางดอกบ่
พอครับ
บ่ดอกเด้อ ไปเบิ่งกันนะถ่ายเพิ่นนะคะ โอ้ถ่ายงาม สูงล่าวๆกันล่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สูงกว่านะคะยาวกว่าเด้อ เล็บงาม พี่น้องเบิ่งหน้าตา ตัวใหญ่กว่าพันใดถือกว่าพี่น้องเอาสิเลือกเอาตัวใดเบิ่งเอาเด้อ
ตัวนี้หกสองตัวนี้เจ็ด
ควายมาตาสารคามนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อศูนย์แปดสี่ค่ะ
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
หนึ่งสามเก้าเจ็ด
หนึ่งสามเก้าเจ็ดห้อยหยังค่ะ
หอยเส้นครับ
ห้อยเคน สารคามเนาะค่ะ
สารคาม
ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะนี่
ให้ได้ทั่วประเทศพุ่น
ทั่วประเทศค่ะมาต่อเนาะ
ครับ
เอามันมันเด้อค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่าจบมันจบมัน
สุกหมันโอ้ฝนแห้งมาแล้วเด้อพ่อ ถือใจคุ้ยแต่ว่างัวนั่นติ <laughs> พี่น้อง งัวหัวตอยอแต่แยอยู่ตะลุตนสัตว์ แม่นแล้วคุณแนวคุ้ยมันมักน้ำเนาะ ก็สิถือทางคุ้ยนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อบกะฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ